สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบพวกเราเดอะเวนเจอร์กับรายการ Trick กะลอ
ที่กัน ลอ
ดนะ มาถึง episode ที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สี่
ครับผม episode ที่สี่แล้วนะ
ถูกไหม
ใช่
ถูกถูก
เดี๋ยวเป็นเราจะมาพูดถึง trick เล็กๆในเกม Lost Saga กันนะครับผม
อ่า
ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง trick เรื่อง skill passive
skill passive ของหลัง
ไวกิ้ง
หลังไวกิ้งอ่า
เราจะมาพูดถึง skill ความความสามารถพิเศษของ skill passive ต่างๆนะ
ที่มันมีมากกว่าที่คุณคิด
ที่ ใช่ มันจะแฝงไว้ความสามารถนี้มันจะแฝงไว้นะ ซึ่งคลิปนี้เราอาจจะแบ่งเป็น part part ไปนะ เพราะว่ามันมีเยอะมากนะ
ครับผม
นะผมโดยคลิปแรก part แรกเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องหลังไวกิ้งกันนะครับ หลังไวกิ้งเนี่ยปกติเนี่ยความสามารถของมันก็คือเมื่อเราโจมตีด้านหลังเนี่ยโจมตีระยะประชิดเนี่ย
อ่า จะเด้งกลับ
เนี่ยใช่มันจะเด้งกลับ เนี่ย
ที่หลายๆคนรู้กันนะว่าว่าตีปุ๊บจะเด้งกลับ
ใช่
แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นนะผม
อ่า ใช่ครับผมความสามารถแฝงของมันนะครับความสามารถพิเศษของมันก็คือการลด damage เมื่อเราโดนโจมตีจากข้างหลังเนี่ย
ใช่จากข้างหลังเท่านั้นนะ
ไม่ว่าจะเป็น ใช่จากข้างหลังเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นการโจมตีระยะประชิดหรือว่าการโจมตีระยะไกลนะ
อ่า
อ่าซึ่งเรา
ระยะไกลด้วยนะระยะไกลเห็นว่าจะไม่เด้งกลับแต่ก็สามารถบล็อกป้องกันถึงเอ้ยบล็อก
ใช่
การโจมตีถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
damage ใช่ลด damage ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าไหนคุณลองยิงผมมาครับเราจะมาดูเราจะมาเทียบให้ดูเทียบกันให้ดูนะ
ครับผม ครับ
นี่อันนี้คือใช้ใส่หลังไวกิ้งนะเห็นว่ามันลดแค่ประมาณตัว
ดูว่า
โอ ใหญ่ครึ่งหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวลองเราลองไม่ใส่หลังไวกิ้งนะแล้วลองโดนยิงโดนยิงดู
ครับ
อ่าต่อไปเรามาดูแบบว่าไม่ใส่บ้างครับผมว่าจะโดน damage เยอะขนาดไหนนะ ยิงมาเลยครับ จากข้างหลังนะจากข้างหลัง นี่ฮะ จะเห็นว่าเลือดลดไปถึงตัว โอ ข้างหลังเลยนะครับ
ครับผม
ซึ่งจากตอนแรกที่ลดเนี่ยมันลดแค่ประมาณตัว
แค่กลางโอ
ใช่ ตรงห <laughs> มายถึงตรงชื่อผมนะ <laughs> บางคนไม่รู้โอไหนวะ
อ่า เออหาไม่เจอโอโอ
พูดถึงโอไหนก็ <laughs> หมายถึงหลอดเทียบกับเทียบกับตัวหนังสืออะนะฮะ มันลดเยอะกว่านะถ้าเราใส่ถ้าเราไม่ใส่หลังไวกิ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถแฝงพิเศษเล็กๆนะฮะ โอเคนะแล้วก็จะมีอีกหลายๆเกียร์นะที่มีความสามารถแฝงพิเศษแบบนี้นะเราจะไปพูดถึงอีกกันอีกตอนหนึ่งนะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนั่นเองนะ
อ่า ครับผม
ครับผมสำหรับตอนที่หนึ่งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะสำหรับวันนี้ก็ พบกันตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ